มาให้เด้อ จักสิหล่อนๆ ว้าย สบายดีตอนเช้าๆ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลา 6 โมงปลาย ว่าสิมาจอบกกบักไฮหั้นแหละ อยู่ในดงโตนี้ มากับทีมงานเฮาผู้หนึ่ง ทีมงานเฮาไปก่อนแล้ว จั่งถ้าเบิ่งถ้าติดตามนำกันพี่น้องเอ้ย มื้อนี้มาฮอดแต่เช้าเติบ แนมไปเห็นนกแซวๆ อยู่ กกมันอยู่พุ้นน่ะพี่น้อง เห็นบ่ โตสูงๆ น่ะ ทีมงานเฮาไปก่อนแล้ว เอ้า นกเขา นกเขาพี่น้อง นกเขาหลายดงโตนี้ โอ้ นกเขา นี่กกนี่ แต่ก่อนยิงนี่ 100 200 เขาก็ยิงเอา เสียดายแต่มันบ่มีนกใหญ่ บ่ฮู้ว่าสิหมานหรือบ่เด้อมื้อนี้ เหิงแล้วบ่ได้มาเป็นอาทิตย์แล้ว ไปตามป่า มาแต่เช้าว่าสิมีนกใหญ่ก็บ่มีคือกันพี่น้องเอ้ย มันเป็นอันนั้น ยิงอยู่นี่มันต้องใช้คนเก็บ มันเป็นสลาม ไปฮอดกกมันก่อนพี่น้องเอ้ย กำลังสิฮอดกกมัน โอ้ นกมีอยู่ นกมีอยู่ มาให้เด้อ จักสิหล่อนๆ ไป จะไปอยู่กกมันพุ้น มีดอกบ่อนนั่งอยู่ นั่งก่อนบัดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ มาให้หล่อนได้พี่น้องเอ้ย ຜ່ານໄປ 3 ມື້ 4 ມື້ ຕາຍບໍ່ເດ້. ຈັ່ງຖ້າເບິ່ງນຳກັນແຫຼະ ຄັນແນວນັ້ນ. ໂອ້ ແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ສົມພໍ ສົມພໍວ່ານົກບໍ່ເຂົ້າ ເຈີດໄປຕາຍທາງອື່ນແລ້ວ. ສົມພໍບໍ່ເຫັນນົກແລ້ວມັນແລ້ວ ເຈັບໜັກແລ້ວ. ເຫັນບໍ່? ບໍ່ຖືກ. ວ່າຊິລອງປືນນົກຂຶ້ນມາກ່ອນ. ອ້າວ ຄືບໍ່ຕາຍວະ? ວ່າແຕ່ຍັງຂຶ້ນຢູ່. ໂອ້ ນົກລັກເວີຍ. ເອີ ທາງແຈໆນັ້ນ.
เห็นบ่ เห็นบ่ ฮะ เห็นแล้วมันตกใส่ล่าสุดนี่ ตัวข้างนะยังบ่ ตัวข้างเอาเลย เออ ป้ากับตัวแรกนี่ นี่นะ คือว่านกตกทางหลังเจ้าบ่แม่นบ่ หึ ยังบ่ทันได้เอาบ่ คือว่านกมันตกทางหลังเจ้า นกข้างแล้วมันตกลง นี่อยู่สระมัน เห็นแล้ว โอ้ นกมันหนักเว้ย
จักโต ตัวเดียวนะ
ตัวเดียวอยู่นี่ บ่เลี้ยวเนาะ คือขวากโลด มันข้างสองโตนะ เปื่อย นกข้างแล้วมันตกแล้ว ฮอดดินแล้วเสียงมันน่ะ โป๊ะลง
ตรงนี้
โอ้ คือจะค้างแล้วตัวนั้น โอ้ ถืกแต่ข้างเว้ย เบิ่งเด้อ ยิงก้นก็บ่ถืก ยิงหัวก็บ่ถืก โอ้ พี่น้องเอ้ย สโคปแคมมาเพแล้ว โอ้ย มันหลุดไปเลยนี่ น็อตนี่ ตายบัดนี้ บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแล้ว โทรศัพท์ก็ยังค้างอยู่ นกก็กำลังเข้า ก็ตกสี่ตกห้า มีแต่สิถ่ายตอนเก็บตอนอิหยังให้พี่น้องเบิ่งไป ช่วงเป็นช่วงไป มันเพพี่น้องเอ้ย โอ้ พี่น้องเอ้ย นกมันแบบเงียบ มาง่ายมันก็จะเบิดนี่ เพื่อมันสิเข้าตัวหนึ่งดน จักหน่อยเฮาสิไปเลาะไปทางพุ้นก่อน เพราะว่ามันมีกกบักไฮทางนั้น ย้านว่ามันสุกหรือว่ามันเป็นหรือบ่เป็นหั้นนะ เฮาสิไปเลาะเบิ่งแลวเลย เพราะว่ามื้อเช้านี้ยิงแลวใหญ่ นี่นั่งถ่า 5 นาที 10 นาทีก็บ่เห็นมันเข้า หากันได้นกเก้าตัว 10 ตัวนี่แหละ มันเงียบแล้ว มาให้มันอยากหลอนแน่นะ เจ้า โอ้ย หากะหามื้อหนึ่งนะ จักหน่อยสิหาหยังเลาะเบิ่ง ย้ายบ่อนก่อนพี่น้องเอ้ย สิย้ายลงไปลุ่ม เอาอุปกรณ์เอาไปก่อน อยู่ลุ่มคือว่ามันโล่ง เพราะว่าบักไฮยังอยู่ลุ่มหลาย โอ้ย ลงไปเลย ว้าย อุ้ย หากะตกสามโตพี่น้องเอ้ย เบื้องนี้ เสียดายแต่สโคปแคมเฮาเพแล้ว บ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่ง งานี่ โอ้ คักดี หาขยายมาฮอด งาแคมสิ เห็นเบิดสองบ่ โอ้ยมึงหนึ่งนี่ใหญ่บอลพลาดล้มพี่น้องเอ้ย เจ็บเปิ้นงามขา จักว่าแตกแล้วบ่จักสิเป็นมันหย่อนก็บ่จัก พลาดอันนี้เครือตัวน่ะ แต่ว่าหากะตั้งรักได้หากะมานั่งจึงนี่หากะได้3ตัวงานนี่ อ่ะจะถ่ายเบิ่งไปอีกโอ้เจ็บเจ็บเจ็บเกิดเหตุน้อยหนึ่ง ตอนเฮาล้มนั่น จุก ขึ้นเบิดท้องเบิดไส้ก็เลยพากันมาได้นก10ปลายโต20โตนี่แหละ พอได้ปันกันกิน เจ็บเจ็บงานนี่พี่น้องเอ้ยมาก่อนนกกำลังเข้าจังพอกันใหม่เถอะนะ ว่าสิไปซื้อหวานซื้อยามากินก่อน